สวัสดีค่ะ อ่า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุ่มแรนดอมนะคะ มาดูว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถึงคุณตอนนี้อะไรบ้างนะคะ ที่คุณควรรู้นะ อาจจะไม่ได้บังเอิญก็ได้นะคะ ที่เจอคลิปนี้ แต่จะเป็นพลังงานแบบสุ่มนะคะ สุ่มดูว่าตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ energy นี้เนาะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอโทษทีที่หายไปนานหลายวันเลยนะคะอ่าใครสนใจดูดวงก็ทักมาได้เลยนะคะ เปิดจองคิวดูดวงแล้วนะคะ ส่วนใครที่สนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ พร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะคะ รุ่นที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็สนใจก็เริ่มทักแอดมินเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ครึ่งห้องแล้วนะคะ ที่ลงชื่อรอนะอ่ะมาเริ่มกันดีกว่านะคะ มาดูพลังงานของคุณ บังเอิญไม่บังเอิญนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะ พลังงานชีวิตของคุณนะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานตอนนี้ โอ้โห The Sun ขึ้นมาเลยนะคะ มีความสว่างไสวเกิดขึ้น Energy สวยอะ Strength เหมือนคุณพยายามที่จะเอาชนะบางอย่างอยู่นะคะ ตอนนี้เหมือนเราอะเพิ่งผ่านเมื่อไม่นานมานี้คุณกำลังพยายามที่จะเอาชนะกับอุปสรรคนะคะ ศัตรูหรือสิ่งที่ยากๆ หรือรวมไปถึงสิ่งที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะ สิ่งที่คุณพยายาม อืม แต่ว่าความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่านะคะ ความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่าบอกเลยโอเค energy ของคุณนะคะ ช่วงเวลานี้ออร่าพุ่งมากนะคะ เป็น The Sun นะคะ คือไพ่ประจำตัว ช่วงนี้คุณเองคุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลัง คุณมี power power อะ powerful มากๆนะคะ แล้วเหมือนคุณกำลังจะเคลียร์อะไรบางอย่างกับตัวเอง กับสถานการณ์รอบข้าง กับผู้คน กับสัตว์เลี้ยง หรือต่างๆนานา ก่อนหน้านี้ตัวเราเองนะคะ อาจจะอาจจะเป็นช่วงที่คุณนะคะ ตรึกตรองอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่า อ่า เสียสละนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างมาก็ได้นะคะ คุณเองคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณรอคอยนะคะ รอคอยกับการที่ชีวิตได้มีความสุขนะคะ กับความเป็นธรรมชาตินะคะ ความสะดวกสบายหรือว่าการเป็นอิสระนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ energy ของคุณช่วงนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าธรรมชาติเยอะหน่อยนะ อืม แต่ว่าพลังงาน The Sun นี้คือมันดีมากอะค่ะ คือดีงามมากๆ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณนะคะ กำลังสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ ณ ตอนนี้เลย ก่อนอื่นก่อนใดนะคะ คิดถึงสำหรับนี้มาก ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ เกือบจะสี่เดือนแล้ว อ่ะตอนนี้หมอโบ๊กลับมานอร์เวย์แล้วนะคะ ดังนั้นท่านใดที่เข้าใจผิดนะคะ อ่า ก็ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เข้าใจผิดว่าหมอโบอยู่ไทยอย่างเงี้ย ก็คือเดินทางนะคะ ไปไปมามานะ ดูหน่อยนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารอะไรถึงคุณตอนนี้เลย อ่า ใบที่หนึ่งขอห้าใบนะคะ เมื่อกี้นึกอะไรขึ้นได้อย่างหนึ่ง อ่ะจำได้ละ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา ไปเอาอีกสำรับหนึ่งก่อนนะคะ พอดีไม่ไม่ได้ใช้ไพ่ที่บ้าน สี่เดือนแล้วนะคะ คิดถึงไพ่มาก รอแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วนะคะ อ่ะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังบอกคุณว่า อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณได้ ลงมือทำ คุณได้บ่มเพาะมัน เพาะปลูกมัน ดูแลมันนะคะ ทนุถนอมนะคะ สิ่งสิ่งนั้นก็ตามด้วยความรักนะคะ หรือใช้ความรักกับสิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ หรือว่า อ่า อะไรนะ อะไรก็ตามที่คุณเฝ้าทนุถนอมอยู่นะ ตอนนี้ เพียรพยายามอยู่ตอนนี้นะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ สองใบนี้มายืนยันเลยว่า ความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณจะต้องมีความอดทน แล้วก็เพียรพยายามกับนั้นมะ อย่าเพิ่ง give up นะ เออ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันยากจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ทำไมยาก ทำไมแบบลำบากอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ มี มีค่าครูของมันเสมอนะคะ มีเวลาในการจ่ายออกไปเสมอ ดังนั้นนะคะ อย่า give up นะคะ หรือ อย่าใจออกนั่นเองนะคะ อดทนนะคะ ต้องอดทนเนาะ โอเค ขอดูหน่อยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ หรือว่า Angel หรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บริเวณนั้นเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยสิ อ่ะ อืม เลือกไพ่ได้ดีมากเลย อันนี้เป็น Angel คุณมี แบบ คุณจะสงสัย หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เวลาที่คุณต้องการคำตอบอะไรบางอย่างนะคะ คุณ คุณจะได้คำตอบ นะคะ เกิดขึ้นเสมอผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ ไม่คาดคิดนะคะ อ่า บริเวณนั้นยังมี Five of Pentacles ขึ้นมา Two of Pentacles The Fool อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่า energy รอบตัวคุณ นะคะ ต้องการให้คุณ ไม่ใช่ต้องการให้คุณ ต้องการสื่ออะไรถึงคุณนะคะ ต้องการสื่ออะไรถึงคุณ ต้องการสื่อถึงคุณในลักษณะของความแบบ อันเนี้ยมันขึ้นมาเป็นไพ่เกี่ยวกับการเงิน ถ้าคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าการเงินของคุณไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องเปลี่ยน location หรือว่าเปลี่ยนการปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ต้องถึงขั้น renovate นะคะ อาจจะทำความสะอาดนะคะ บางคนอะไรอย่างเงี้ยก็วางของบ้านก็รกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ อ่า อะไรนะ บล็อกทางเข้าของเงินนะคะ เออ ไม่มีเวลาทำความสะอาด busy วุ่นวายการงาน หรือบางครั้งมันมีผลทำให้แบบคุณมีปัญหาทางด้านการเงิน ถ้าคุณเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า อันนี้ขึ้นมาบางคนเพิ่งจะได้อะไรใหม่ๆเข้าบ้านมาหรือเปล่า บางคนเพิ่งจะได้อะไรใหม่ๆเข้าบ้านมานะคะ คิงถือเหรียญนี้เงินดีนะ ที่จริงเงินดีๆจะต้องรู้จัก รู้จักใช้นะคะ ที่จริงเงินดีมาก แล้วสถานที่ของคุณน่ะ เป็นสถานที่ที่ทำให้คุณสามารถมั่งคั่ง ร่ำรวยหรือเสถียรทางด้านความเป็นอยู่ได้เช่นกันนะคะ เอาขอดูหน่อยนะคะ พลังงาน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณกำลังสื่ออะไรถึงคุณ Two of Swords มาบอกว่า Knight of Wands นะคะ ขึ้นมา Knight of Wands The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ เป็น ออกมาในสไตล์แบบ น่าจะเป็น ผู้ชายนะคะ เป็น Divine ที่เป็นผู้ชายนะคะ อืม Divine ที่เป็นผู้ชาย ไม่ชอบ ไม่ชอบการทะเลาะนะ ไม่ชอบการทะเลาะวิวาท ไม่ชอบปัญหานะคะ เวลาที่คุณน่ะ มีปัญหากับใครที่ที่อยู่ในบ้านคุณจะเห็นนะคะ ตามไพ่จะมีเงาดำๆ หรือจะเป็น energy ที่ไม่ดีอ่ะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ บริเวณนั้นไม่ชอบ energy ที่แบบว่า อ่า ทะเลาะวุ่นวายนะคะ แล้วไงอีก แล้วไง Five of Pentacles หนึ่งถ้วยขึ้นมา Seven of Pentacles บางคนบางท่านมีต้นไม้สมมุติบางคนปลูกต้นไม้หรือว่าดอกไม้ หรือว่าเพิ่งได้ดอกไม้มานะคะ หรือคุณแบบมีการแบบ รดน้ำพรวนดินอะไรบางอย่าง อาจจะมีต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งที่เหี่ยวเฉาหรือว่า ต้นไม้ตายเขาเรียกอะไรนะขาดการดูแลรักษา ต้องเอาตรงนั้นออกจากสถานที่นะคะ หรือว่ารดน้ำต้นไม้บ้างนะคะ เออ แล้วมีผลอะไรก็มีผลในลักษณะเนี่ย คือสถานที่ที่เราอยู่นะคะ ถ้าเราอะทำให้สวยงามหรือรวมไปถึงกันมีจิตใจที่แบบว่า เฮ้ย มีความแบบ ธรรมชาตินะคะ อยากปลูกต้นไม้อยากอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ดอกไม้นะคะ ถ้าหิ้งพระก็คือ บางคนก็อาจจะถวายน้ำนะคะ ถวายน้ำ ถวายดอกไม้ขึ้นหิ้งพระบ้างนะคะ อืม สีอะไรก็ได้ค่ะ แต่เห็นในนี้มันเป็นสีขาวนะคะ ถวายน้ำนะคะ แล้วก็ดอกไม้ ขึ้นหิ้งพระนะคะ ถ้าคุณแบบสายไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า มี แต่ถ้าไม่มีก็ อยากจะมีต้นไม้หรือว่าดอกไม้สีขาวๆไว้ประดับในบ้านก็จะดีเหมือนกัน ช่วยในเรื่องของการเงิน ขัดสนได้นะคะ อันนี้มาบอกอะไร บางคนบางท่านอาจจะรู้สึกรู้สึกว่า คุณเปลี่ยน location คุณย้ายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบว่าสถานที่ในบ้านคุณเยอะ ช่วงนี้อาจจะต้องเคลียร์ นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเคลียร์จัดบ้านนะคะ ให้ถูกทิศถูกทางอะไรอย่างนี้เนาะ จัดบ้านให้ถูกทิศถูกทาง King of Swords นะคะ เอ่อ การงานเหรอ บางคนมีผลกับการงานนะคะ บางคนบางคนจะมีผลกับการงาน ทำไมอ่ะ การงานของคุณดีมากๆนะคะ เก้า เก้าถ้วย ใครที่ทำงานอยู่บ้าน หรือว่าใช้บ้านเป็นที่ทำงานน่ะ แฮปปี้ คุณจะมีความสุขมากๆ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ energy นี้ เออ สมมติว่า เออ เป็นสายทำงานหนัก หรือว่าไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่ชอบความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ว่าคุณจะต้องทำบ้านให้แบบว่าเป็นน่าอยู่เป็นโฮมออฟฟิศหน่อยนะ อย่างเงี้ยนะคะ ทำไมชอบเหรอ โอเค เจ้าที่คุณแบบแรง <laughs> ไม่ใช่แรง เจ้าที่คุณน่าจะเป็น energy ที่เป็นแบบ อ่า สมัยโบราณนะคะ คนราชการสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นแบบว่า เอ่อ divine ก็จะเป็น divine ที่เกี่ยวข้องกับ การปกป้องรักษา ปกปักรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม The Fool มาบอกว่า The Fool Ace of Cup มีอะไรที่เกี่ยวกับบ้าน นะคะ คือมันเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรที่คุณไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับบริเวณใดบริเวณหนึ่งของบ้าน อาจจะต้องให้ attention กับจุดจุดนั้นนะคะ อืม อาจจะเป็นการทำความสะอาดบ้าน การจัดบ้านนะคะ หรือว่าหา หาสิ่งที่มันเป็นแบบ อ่า ที่มันแมทกับบริเวณนั้นนะคะ บ้านของคุณเนี่ยดีนะ หรือว่าที่อยู่ที่อาศัยของคุณเนี่ยโอเค แต่บางครั้งคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่บ้านอย่างเงี้ย อืม คุณไม่อยากอยู่บ้าน คุณเป็นเบื่อเบื่อ อยู่บ้านก็แบบว่ายิ่งแบบ depression ยิ่งแบบ อันนั้น ยิ่งเขาเรียกอะไรนะ ยิ่งเครียดอย่างงี้ก็มีสำหรับบางคนนะคะ อ่า The Death ขึ้นมา Four of Pentacles เจ้าที่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ Energy เจ้าที่หรือว่าอะไรเจ้าที่บริเวณนั้นน่ะ น่าจะอยู่นี่มานานแล้ว นะคะ Energy ผู้ชาย Energy Divine นี่ผู้ชายนะคะ แล้วก็เขาห่วงที่ เขาห่วงที่บริเวณแถวนี้มากนะคะ เขาชอบให้เราทำอะไรคะ เขาชอบให้เราทำอะไร ว้าว Hermit เขาชอบให้เราทำอะไร ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณที่คุณอยู่อะ ดู ดูแลคุณอยู่เสมอ ดูแลบริเวณนั้นเสมอนะคะ ดูแลบริเวณนั้นเสมอ แล้วก็เป็นสถานที่ที่บ้านหลังนี้อาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ สร้างมาด้วยความลำบาก หรือว่าสร้างมาด้วยความแบบเพียรมานะพยายามอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาชอบความเงียบค่ะ ชอบความเงียบ ชอบความไม่วุ่นวายนะคะ ชอบความเงียบ ชอบความไม่วุ่นวาย แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่ปลักหักพังในบ้านนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ อะไรบ้างนะคะที่จะมีอิทธิพลกับคุณนะคะ กับสิ่งที่เปิดมา อะไรบ้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณกับสิ่งที่เปิดมานะ ขอดูสำรับนี้นะคะ เปิดดังๆนะ ถ้าไม่ได้ยินปิดแล้วเปิดใหม่นะคะ โอ้ King of Pentacles เงินค่ะ เงิน การเงิน Queen of Pentacles King กับ Queen การเงินดีมากๆ อยู่แล้วสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ อยู่แล้วสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ อ่า สร้างเนื้อสร้างตัวได้ ที่อยู่ที่อาศัยของคุณเนาะ King King of Cup มีแต่ไพ่ใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใจดีนะคะ ใจดี แล้วก็มีความผูกพันกับเรามากด้วยนะคะ The High Priestess ขึ้นมา มีความผูกพันกับคุณนะในลักษณะของ Soul Family อืม ความเป็นคู่เกิดขึ้นนะคะ คุณกับคนรักของคุณอาจจะอยู่ตรงนี้มานานหลายภพหลายชาติ หรือว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรให้คุณกับแฟนของคุณไปอยู่นั่น หรือถ้าใครไม่ไม่มีแฟนก็อาจจะเป็นแบบว่าคุณอยู่นั่นแล้วคุณรู้สึกได้ถึงความรักอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีลางสังหรณ์แปลกๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อ่ะ การเงินเหรอ แล้วไง การเงินบอกว่าอะไร ต่อจากนี้ไปนะคะ ขอดูไฮไลท์ก่อน ไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นจาก จากที่คุณดูคลิปนี้นะคะ ไฮไลท์อะไรที่จะเกิดขึ้นจากที่คุณดูคลิปนี้เอ่ย King of Swords นะ King of Cups ขึ้นมาเยอะมาก คุณอาจจะได้ตัดสินใจทำอะไร แบบ ปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดฝันนะคะ ในเร็วๆนี้ หรือจะได้ข่าวนะคะ จะมีข่าวอะไรเร็วๆนี้แหละ อืม แต่ข่าวข่าวนั้นจะเป็นข่าวดีนะคะ เอ่อ เหมือนคุณจะได้รับคำแนะนำ หรือไปศึกษาต่อไปเรียนต่อ จะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี หรือจะมีกูรูเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ หรือว่าเอาตรงๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางสองทางให้คุณนะคะ ในช่วง สามสิบ วันนี้ นะคะ อืม ภายใน สามสิบ วันนี้ อาจจะมีข่าวบางอย่าง ข่าวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับข่าวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ อืม การเริ่มต้นอะไรบางอย่าง รวมไปถึงการเดินทางก็ได้ การเดินทาง อะไรก็ตามที่คุณจบมา บางคนอาจจะได้งานใหม่ หรือความสัมพันธ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การงานของคุณจะดีมากๆนะคะ ภายใน สามสิบ วันนี้ การงานดีมากๆนะคะ อ่ะทีนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Energy The Sun เนี่ยมันดีมากๆนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณภายใน สามสิบ วันนี้ ดังนั้น The Sun ของคุณกำลังจะดึงดูดอะไร The Sun เป็นปาฏิหาริย์ เป็นชื่อเสียง เป็นโชคลาภเนาะ The Sun ของคุณนะคะ ถ้าคุณฉวยโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ เป็นการฉวยโอกาส ทำอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้จะดีมากๆนะคะ จะได้รับการสนับสนุน support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย การประชุม การ meeting หรืออะไรก็ตาม คุณจะได้เปรียบ นะคะ รวมไปถึงความร่ำรวยก็ได้นะคะ The Empress ขึ้นมา การเงินดีดีนะคะ การเงินดีมาก มี The Moon ขึ้นมา Sun กับ Moon มา ช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องแบบ บางคนบางท่านอาจจะแบบ ให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับความสวยความงาม ให้ความสำคัญกับแบบ ธรรมชาตินะคะ หรือกับคนที่คุณดูแลอะไรอย่างเงี้ย เออ คนรักบริเวณบริวาร สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เอาล่ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่นะคะ ตั้งคำ ตั้งคำถามในใจนะคะ สำหรับใครที่อยากถามคำถาม บอกไปแล้วนะคะว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ถ้าคุณเริ่มต้นนะคะ จงเพียรพยายามมัน คุณจะสำเร็จแน่นอนนะคะ จะต้องใช้ความเพียรพยายามอดทนนะคะ แล้วก็ใส่ความรักลงไป ไม่ว่าจะสิ่งสิ่งนั้นคุณจะไปเกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ความเมตตาหรือว่าหน้าที่การงาน โปรเจกต์อะไรต่างๆก็ตาม อ่ะ ทีนี้ มาตั้งคำถามกัน เดี๋ยวนะ คำถามนะคะ คำถามที่หนึ่งนะคะ ถามมาเลยค่ะ Let's go ไม่รู้ว่าคุณถามอะไรนะคะ จะต้องปล่อยไป นะคะ หรือ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องเริ่มต้นมันนะคะ คำถามที่สอง Compromise นะคะ อันนี้คล้ายๆกับตัวนี้เลย จะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องใส่ความแบบ คล้ายๆความประนีประนอม ความเมตตา ความเมตตา ความเอื้ออาทร ประนีประนอมนะคะ อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณถามคำถามนี้มันจะต้องเกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะคะ คำถามที่สามค่ะ Uh, within the next few weeks อะไรก็ตามที่คุณถามนะคะ จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ คำถามที่สามของคุณนะ เอาละค่ะ สรุปนะคะ คำแนะนำ ขอคำแนะนำสุดท้ายนะคะ สำหรับ สามสิบ วันนี้ สำหรับใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ คำแนะนำ คำแนะนำ Page of Swords หาข้อมูลเยอะๆนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นนะคะ ให้หาข้อมูลเยอะๆ ใครที่เพิ่งเลิกกันกับคุณเขากำลังส่องคุณอยู่นะ เออ มีแววเข้ามา คำแนะ อุ้ย The Sun มาอีกแล้ว คำแนะนำของคุณนะคะ เอ่อ การจบบางสิ่งบางอย่างคุณจะจบได้ด้วยดี การหาข้อมูลกับสิ่งที่ทำจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆนะคะ บางคนมีโอกาสที่ดีมากในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ ใน สามสิบ วันนี้ ใบสุดท้าย Six of Swords นะคะ Move on จากอะไรเดิมๆได้แล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว ใครที่มีอะไรที่แบบมันติดอยู่นาน ปลดล็อกในใจตัวเองได้แล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีที่เจอคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เลิฟๆค่ะ